ปาดดอกนี่
แบบใหญ่เลยเนาะ
เอ้ย
ป๊าดงามคักพี่น้องนะ
ทั้งใหญ่ทั้งหนาจ้า นี่จ้ะ โอ้ยดอกนี้จ้ะ
ทั้งดอกใหญ่ทั้งขาอวบ
โอ้เตะอือเลยเนาะ
แม่น
อือ ดอก โอ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนครับผม
จ้าสวัสดีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะจ้า วันนี้พบกันกับแม่กิ๊กพาลุยในวันที่ยี่สิบสามจ้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้าพี่น้อง วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาไปหาเห็ดคือเก่าได้จ้า ที่กัด
ป่าหนองเม็กครับผม ป่าลางครับบ่ได้ขึ้นภูคือเก่าครับผม
จ้า
ตำบลห้วยขามอำเภอพลิกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับผม
จ้าช่วงเสาร์ห้องก็สิหาเห็ดเนาะค่ะ เที่ยงเที่ยงแม่กิ๊กก็สิได้ไปส่งเห็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี จ้าพี่น้อง
ครับผมก็มื้อนี้ก็สิฟ้าวๆแหน่อยู่ครับผม
จ้า ลืมไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้าว่าสิได้สิมันเห็ดหยังแน่จ้าไปกันเลยจ้า
ไปนะครับผม
เอาดอกเหลืองแห้งหมานจ้าพี่น้อง
เป็นเห็ดกอคือเก่าครับผม
ดอกใหญ่ๆเลยเนาะอ่ะเนาะ
แม่นครับ
คือ
อู้ขาใหญ่แฮงเด้อแม่
ดินเริ่มแห้งแล้วเพราะคนขึ้นแน่น จ้า
โอ้ขาอวบใหญ่เลยเนาะ
จ้า เบิ่งเลยบ่ดอกแม่
<laughs> งามๆอยู่ครับผม อืมอยู่ในหญ้าห่มเปล่าอย่างนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกงามอยู่ครับผม
อีกดอกนึง ห่มนี่เมื่อวานเราบ่ได้เข้าเนาะ
แม่นครับ บานเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
บ้า ปาดดอกนี่
แบบใหญ่เลยเนาะ
เอ้ย
ป๊าดงามคักพี่น้องนะ
ทั้งใหญ่ทั้งหนาจ้าเต็มฝ่ามือเลยหน่อยเนาะ
บ่ได้ตัดขายากเลยเนาะเปาะแฮง
แม่นกรอบ
สองโอ้ย
สองดอกเนาะ
สองดอกแต่ว่าเพิ่นนั่นกินแหละ
เกือบเบิดเนาะ
เออหัวหน้าเพิ่นกินแล้ว <laughs> แม่นเอาให้เพิ่นกินซะ
เอาให้เพิ่นกินเนาะ อ่า ดอกงามๆเลยจ้ะ อีกดอกนึงอ่ะ สองดอกอยู่นี่ จ้ะ อีกดอกจ้า
อู้งามเนาะ
งามจ้ะ
อุ้ยดอกนี้มีอีก
ดอกนี้แห้งคักแห้งพี่น้อง ไม่มีตำหนิโอ้ยขากับบริตัดหยา
หักเปาะแล้วเนาะ
จ้ะกรอบ จ้ะเปลืองขาวจ้ะ
อุ้ย ดอกงามขนาดครับผม
งามจ้ะ อวบเลย ผึ่งจ้ะผึ่งขมิ้น ผึ่งตองผึ่งขมิ้น อันนี้แฝดไป
แม่น
แฝดอีจ้ะพี่น้อง
แฝดติดกัน
จ้ะสวยๆเลยจ้ะ เอาเห็ดผึ่งขลายจ้า โอ้
ดอกงามนี่ตัวน้อยเห็น
เห็นหน่อยๆวะ
เห็นหน่อยๆนึง
อึ๊บ
ใบตองเพิ่นบังไว้
เปิดออกดอกไงเนาะ
แม่นครับ
บานหน่อยๆเนาะ
แม่นครับ
ท้องยังขาวอยู่จ้ะ ปาดดอกนี่
ตัวงามเนาะ
โอ้ยกรอบดีแฮะ
สนิทว่าขาบ่ได้ตัดเลยดังเกาะ
จ้ะ โอ้ยดอกนี้ก็สวยจ้า นี่
แม่น
ขานี่เปาะเปาะเปาะเลยเลยจ้ะ หกแล้ว
ดอกแบบใหญ่เลยครับบ้าน
นี่ขี้กระมนมาก
เมื่อวานบ่ได้เข้ามาเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกบานเลยครับผม
โอ้ยบานดอกใหญ่เลยจ้ะ
คนนี้ไม่กี่คน โอ้หุ่นบานหลายดอกอยู่
อืม
พี่ครับผม
อย่างนี้ตัวนี้อ่ะ โอ้ยหน่อย
อืม นี่ครับ บานใหญ่เนาะบานงามอยู่
จ้ะ อีกอ่ะทำจ้ะ
เนาะ อืม
ดอกนี้ตูมได้ละ
ตัวมันบ่น่ะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยงามเลยเนาะ
หอยกำลังเฝ้า ยังอีกได้ทั้งหมด นี่จ้ะ
โอ้ยงามเอง
ยังอีกไอ้นี่ข้างกันนี่
ใช่ละ
นี่หอยใหญ่ปานใด นี่จ้ะ
นั่นก็แม่นคาดว่า
นี่ไอ้นี่อีก
อ่า ดอกงามอยู่เนาะ ตูมงาม
นี่ได้หลายดอกจ้ะเนี่ย
เนาะ
จ้ะ โอ้ยดอกนี้จ้ะ
ดอกงามครับพี่น้องเลย
จ้ะ
ปะ
ยังอีกได้ จ้ะ
<laughs> ดอกนี้ถือกินเนี่ยน้อยนึงเนาะ
อึ๊บ แม่นจ้ะ กินไปครึ่งนึง จ้ะ ดอกนี้ดีแต่โคนเดี๋ยว
อืมแม่น
อึ๊บ โอ้ย
จิ้มจิ้มขาอาจจะอยู่ลึก
แน่น แน่นแห้ง จ้ะ งามเนาะ
แม่นครับ
อืม ดอกนี้ขายาวใหญ่ เปื้อย
<laughs> ขาแบบยาว
โอ้ยกำลัง สิโพดินพวกกิ๊กก็เห็นพี่น้อง
<laughs>
มันนี้พวกกิ๊กตาดีแน่จ้ะ โอ้งามแฮะ
ทั้งดอกใหญ่ทั้งขาอวบเนาะ
โอ้ยขาแม่ จ้ะ งามแฮงจ้ะ
โอ้ยนี่อีกดอกนึงครับผม
เมื่อกี้กระบอกกะอันนี้เอาเลย
เพราะว่ามีบทลีดด้วยครับผม
ของตีนตัวเตะอื้อๆเลยเนาะ
แม่นครับ
อยู่ในดอกเห็ดเลยจ้ะหมดเลย ดอกงามแฮงเนาะขอออกก่อนพี่น้องเพิ่นสิตอด
แม่นครับ <laughs>
อ๋ออันนี้เฮ็ดหน้าเลยเนาะเนาะ
แม่นครับ หน้าแรกก็เกิดห่างๆครับ
จ้ะ เอ้า เห็ดก้อนขาวก็มีหน่อยเนาะ
ถ้าเฮ็ดขอนขาวออกเฮ็ดบดสิออกเด้อครับพี่น้อง
ตอนนี้เฮา วันนี้เฮา อันนั้นเนาะ เอาขอนขาวก่อนเนาะ
<laughs>
แต่ว่าบ่ทันใหญ่พี่น้อง
นี่เนาะเอาเอาบ่
ที่ก็สิเล็มเอาแต่ดอกใหญ่ๆ
เอาบ่ค่อยได้ดอกครับขอนขาวถ้าเพิ่นบ่ใหญ่กว่านี้จักหน่อยดอกน้อยให้ครับเอาเอาไว้ก่อนครับผม
ดอกน้อยเนาะ เฮ็ดหน้าแหละหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
สาวเหล่บ้านนา ขาลายจ้ะคือตาหักแต่ดอก จุ่มนึงจ้ะ เข้าสู่แดงหนาอะไรเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกจ้าแดงหนาบานแล้วจ้ะดอก ดอกจ้าดอกนี้ในบานปานใดอยู่เนาะ โอ้ดอกนี้คืองามแท้
ขาก็ใหญ่ดีเนาะ
แม่นจ้ะ อีกดอกจ้าโอ้
บานงามคักตัวนี้
ดอกนี้ก็งามอ่ะ เด็กเต็มเลย ก็มีน้อยเนาะ จูมจ้ะ บ้านเขาสีอยู่ อีกดอก
กำลังพ่นดินขึ้นมาก็มีครับผม
แม่นจ้ะ จูมจ้ะ อืมดอกไม่งามแฮะ
โอ้ยดอกที่แดงงามเลยเนาะ
จ้ะ
เอาใบตองปก
พวกก็เห็นคือเก่าอ่ะ จ้ะ
ตัวนี้ออกหลังแหล่ๆเนาะ
อืม ขายาวแฮะจ้ะ อีกจ้า ดอกจ้า โอ้ย จุ่มกันเลยเนาะ
สี่ห้าบ่แน่นอนเมื่อกี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะห้าดอกงามๆนะ
อืมหมกอเนาะนึกว่ามันเห็ด
นี่บักกอก
ดอกนี้เมื่อวานบ่เห็นเพื่อนเนาะบานเครื่องๆอยู่
บาน แบบใหญ่เลย
จ้ะนี่ อืมจูมยังมือหัน
มันต้องมีสีเลยเนาะ
เข้าสีจ้ะ แต่ว่าจูมบักใหญ่ละเด้อะ จูมนี่มันเป็นเห็ดแดงก็แถวบัดนี้ จ้ะ ดอกกระบอกหันเข้าสีจ้ะ แดงก็จ้ะ
กำลังตุ่มๆเนาะแถวนี้เนาะ
นี่จ้ะ แดงก็อยู่ในสองบาน
โอ้ แดงกอสองเนาะ สองบาน บานกับบานใหม่หรอกครับ
จ้ะ
อืมทองขาวมันพูนเนาะ
จ้ะ โอ้แม่นจูมบานคือกัน
อืม แม่กินเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย เอาไปได้ลองจิ เอาวันนี้สักกัน
เห็ดนาแหละจ้ะ เกิดจังสีเนาะ ดอกนี้ก็สวยจ้า
ปุ่นอีกดอกนึงข้างกระต่ายเมื่อกี้
ดอกนี้ก็สวยจ้า สองจูมจ้ะอยู่นี่ อีกจูมนึงจ้ะ ขาสั่นให้ จูมโอ้บานสวยๆจ้ะพี่น้อง
<laughs>
อีกบานจ้า
บานงามนั่น
บานงามคือกันเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
โอ้ยบานนี่ให้งามให้พี่น้อง
โอ้บานสวยๆจ้า
ขาแบบใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ อีกอ้ายพุ่นดอกนึงงาม อันนี้ตูมจ้ะ
ตูมงามเนาะ
จ้ะ อันนี้ก็ตูมจ้า
บานหนึ่งเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเขาบ่ถึงขันบานแห้งนี่นี่
สีงามเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ อืมตูมจ้า
เกลื่อนขี้ดินขนาด
เปื่อนเนี่ยจ้ะเพราะว่ามันกำลังหมุนขึ้นมาได้อะ
เนาะ สามเนาะ
ว้าวกำลังเริ่มจ้าตรงนี้ หนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยเสียดายขา
ขาหลุดเลย
สอง เมื่อกี้บ่ได้จับขาจ้ะพี่น้องขอโทษขออภัย จับดอกเพิ่น เอ้าดอกนี่ก็มีลูกหน่อยจังไดล่ะเพิ่นติดกันเนาะ สีจ้ะ ต่อกันเลยเด้ออันนี้
ต่อกันเลยครับ หลายจูมอยู่ครับนี่จูมแดงหนาครับ
นี่อีกอันนึง อันนี้บานแน่แล้วเนาะ ก่อแล้วนี่อ่ะ
เฮ็ดกอเนาะ
จ้ะ
อุ้ยแม่นี่ลีได้แดงหนาอยู่น้ำกันกับโฮมเฮ็ดกอเนาะคุณอีกครับ <laughs> บอกจนผิดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยครับผม นี่ครับผม ตัวนี้แดงหนา
อันนี้จะแดงนาจ้ะ นี่ก็แดงนา
จังมันเฮ็ดกออยู่โฮมแดงหนาจังมันแดงหนาอยู่โฮมเฮ็ดกอพี่น้องอยู่น้ำกันครับผม
อยู่ด้วยกัน สวยๆอีกจ้ะ อืมอ้ายก็ตามไม่กี่ที่ความเลย
บ่ควรเนาะ
ยังอีกสอง
นี่เนาะเอา กำลังจูมขึ้นใหม่ มันก็โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ นี่จ้ะ
แม่กินนิดนึง
จ้ะ ไป บานอ่ะ บานสวย
บานงามๆผลอีกบานหนึ่งข้างใน
แม่นจ้ะ ขาวกันเนาะ
แม่นครับ
โอ้หนาดีเดียว นะขาเป็นแบบนี้เลย จุ่มนะโอ้บานนึงจ้ะ <laughs> มองหมูดูดไปกิ๊กสาวแห้งจ้ะ มาบ้านหาฝาแห้งไร
แม่นครับ
มามองหมูดูดกับฟาวไรพี่น้องเลยยันบักเฮ็บขึ้นจ้ะ
แม่นอยู่ปะเดี๋ยวนี้ก็ฟ้าวเอายัง
บานเพอเวอร์เลย
<laughs>
ดอกนึงจ้ะ
คือจังพอกี้เห็นดอกหนึ่งอยู่แถวนี้นี่นี่นี่เมื่อกี้แม่ไม่เต็งอยู่นี่
เออ ปาดขาเพิ่น
ขาแบบงามเลย
จ้ะ จ้ะ
อยู่ในหัวข้างพี่น้องเลย
มีแต่แนวมาบังเด่งมาแบบ ไว้แฮะ จ้ะ พี่จ้ะ จ้า
โอ้งามแฮงครับ
แดงสวยๆเนาะขายาวๆเนาะ
แม่นครับ
อีกดอกได้ เห็นบ่เนี่ย <laughs> ดีอยู่ในอุ้ม
นี่อุ้ม
จ้ะ แดงงามคือกัน หน่อยกว่ากันนิดนึงจ้ะ อืมดอกงามเลย
แม่นครับ ชมสวยๆเลย
พี่พี่อีกอ่ะ ตามทางยางมาเลยเนาะ
แม่นครับ
อีกอ่ะ
ออกข้างทางยาง
อันนี้บานแล้ว
ตัวนั้นดิ
อันนี้ได้อยู่
ตัวนั้นเหลือน้อยเดียว
อันนี้แมงกินหมดอันนี้คือกินเบิร์ด
<laughs>
กินแสบหลายจ้ะ
อืม
พี่อีกไอ้ เดี๋ยวเอาต้องเลย
อืม ใหญ่ดีเนาะ
มา จ้ะ
นี่เฮ็ดหยัง
ใช่ละ
นี่นี่เฮ็ดทานมันเลย
อันนี้เห็ดทานบ่งามเลยล่ะ
เอาบ่ได้เนาะ
ไม่สวย อืมพอๆเลยไอ้มดแดงลายแห้ง
เนาะ
แม่น มดแดงมันลงมาอยู่พื้น บานเธอเลอเลยจ้าดอกนี้โอ้ย
<laughs> บานใหญ่เนาะ
บ่งามเลยล่ะอ้ายท้องเพิ่นขาว
แม่น ไปหาน้ำทางอวยลมเมื่อเนาะแม่กิ๊กเนาะ ไป
จ้ะ
งามๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ขาขาวๆคือเก่าครับ
แม่น
อืมซ้อนกันเนาะนี่
แพ็คคู่
แพ็คคู่หรือซ้อนกัน
แม่นจ้ะเอ้ยกับน้องเพิ่นสอนกัน อืม
ดอกงามๆเนาะ
หนึ่งกอ
จุ่มงามๆ
จ้ะ หนึ่งกออีกจ้ะ
โอ้ผลออกมาเรื่อยๆอยู่เนาะ
จ้ะ
เฮ็ดก็ออกไปเรื่อยๆอยู่เด้อครับพี่น้อง
ออกเรื่อยๆตามอากาศเอา
แม่นครับ
อีกจ้ะ กำลังปะเจาะ อีกจ้ะ จ้ะ ขาลายจ้า ดอกใหญ่ดอกงามอยู่จ้ะ กอหนึ่งจ้ะ งามอยู่ได้หลาย ดอกนี้จ้ะ อึ๊บ ดอกนี้งามให้ไอ้ ยังก่อจ้ะ อีกจ้ะ
แม่งกินน้อยหนึ่งเนาะ
แม่นแต่ก็เหลืองามอยู่ไอ้
เอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนครับผมได้เวลาพากลับบ้านแล้วครับมาเบิ่งผลงานเมื่อกี้กับพ่อกิ๊กอีกคือเก่าครับมื้อนี้ ว่าได้หลายปานใดครับผม ได้เฮ็ดหยังแหน่คือเก่าล่ะครับมื้อ นี่ครับผม โอ้มื้อนี้แดงจึ้งๆเด้อเด้อครับมื้อนี้
ก็เป็นเห็ดแดงกอกับเห็ดแดงหนาคือเก่าล่ะพี่น้อง ได้เนาะ
แม่นครับ
น่าจะเครื่องๆกันล่ะจ้ะเพราะว่าเก็บเห็ดแดงกองสอนเทิงดอกใหญ่ดอกบานน้ำหน่อยเนาะก็ประมาณครึ่งตาก็มาแดงหนาอีกจ้ะ
แม่นครับ
น่าสิครึ่งกันแต่ว่าคันนับดอกคือสิแพ้แดงหนาพี่น้องแต่ว่าแดงหนาเพิ่นดอกหน่อยเนาะ <laughs> เห็ดเห็ดแนวอื่นก็มีบ่หลายจ้ะเพิ่งขาลายก็ดอกสองดอก
แม่นครับผม
ส่วนกระต่ายนี่เมื่อกี้ตอนมื้อเช้าก็ใส่เห็ดแดงหนาอยู่ด้วยจ้ะเห็ดแดงกอแต่ว่าเอามาถอนใส่กันหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ก็เลยมีแต่เห็ด ขอนขาวจ้ะบ่หลาย
แม่นครับ
สรุปอยู่นี่ล่ะค่ะถือว่าหมานอยู่จ้ะมื้อนี้ หาแบบฟ้าวๆหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี หกหกแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเข้าป่าหนองเม็กจ้าหาเห็ดก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้องแม่กิ๊กก็ฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคือเก่าจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนคือเก่าครับผม ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผม กลับบ้านครับผม